จะให้ดูครับอาคารแบบชิโนโปรตุกีสที่ภูเก็ตชิโนโปรตุกีสสไตล์ I'm walking to ขนมจีนป้าใหม่ The Thai Noodle Verifemus One The local food here. Thanks for watching. Just want to show you the Chino Portuguese style. มากของที่พักเราต้องเดินไปตรงนี้ต้องตรง,ตงไป,ไปอีกเหรอใช่ก้อนนี้ครับโอทาวล้วครับจะสังเกตได้ครับนี่ครับชิโนโปรตุกีสคูเกตโอทาวสวยมากไป Oh my. This is Old Town, Phuket, Chino, Portuguese style. Very nice. We are walking to find the hotel. Thanks for watching. จากภูเก็ตไทยแลนด์